ก็ค่อยเดินค่อยเดินช้าๆลูกช้าๆอยากกินอะไรมาครับอยากกินอะไรไปเข้าฝันเพื่อนนะ ผมเลยไม่กล้าผมกลัว
ใจเย็นครับ
ไม่ต้องมาหาผมนะผมกลัวผีมากเลยเข้าใจไหม
ใจเย็น
แต่ผมขอ3ตัวตรงนะเดี๋ยวใส่บาตรให้
แฟนมาด้วยป่ะ
มา
บอกแม่บอกแม่เลย ไปแล้วนะครับผมเนี่ย
เฮ้ยเป็นอะไรไปไม่ต้องมาหาหรอก
ก็ต้องแน่นมากครับผม
แน่นครับ
แต่ถ้าอยากทำหมันก็บอก
เปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนเลย
ย่อตัวลงย่อตัวลง ยืด
ลงไปดิ
ไม่ได้แก้เป็นจริง
ดูหน่อย
ดูแน่ตรงไหน เดี๋ยวไม่มี
เชษน้ำหนักเขาเยอะเชษพี่ไม่ปล่อยด้วยคนนั้นน่ะเฮ้ยดูอ่านตรงนั้นก่อนอ่านบนนี้ก่อนมันเขียนอยู่เงี้ยบนเนี้ยเชษให้ว่าอ่านดิ
อะไรพี่
น้ำหนักเขาเยอะเนี่ยอ่านตรงนี้ก่อน
เท่าไหร่
เฮ้ย
น้ำหนักเท่าไหร่90
เฮ้ยไม่เอาผมไม่ปล่อยมันนี่ มันมีเขียนอยู่อะทำไมเขาไม่แจ้งผมอะ เฮ้ยผมไม่เอานะผมไม่ปล่อยเขาแล้ว48จะขาดเลยล่ะ
ผม65ได้อยู่ใช่ไหม
65นี่ก็50 50อะตอนนี้90โอ้ยผมไม่ไว้ใจนะ
50 90เหรอ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่กล้าปล่อยผมกลัว
90เลยเหรอ
ใจเย็นครับ
ไม่เอา
โลป่ะ
เฮ้ย90ผมไม่เอานะผมไม่ปล่อยนะเขาแล้วผมเขียนรายงานยังไม่จบเลยอะ ไม่ต้องกลัวไม่ตายที่ตายโรงพยาบาลทุกรายที่นี่ส่งทัน
ไม่ตายที่นี่ไม่ตายโรงพยาบาลอย่างเดียว
ใช่ไหม
อันนี้ผมโดดได้ไหม
เดี๋ยวดูผมไม่ไว้ใจอ่ะ
ใช่ไหมนะ
เอาขวา
น่ากลัวจัง
นับ
หนึ่ง
ดังๆนับ
น่ากลัว
เออพร้อม
เฮ้ย
พร้อม
โดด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 สิโดด
โดด
เออไม่ต้องมาสั่งผม อ่ะเชิญครับ